ขอกราบสวัสดีและสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอน มื้อนี้พ้อกับช่องแม่บ่าวรุ่ง มื้อนี้แม่บ่าวรุ่งมาบ้านหลังสีเขียวคือเก่า มากับบ่าวรุ่ง
สำบายดีป้าลุง โอ้ ตากล้องนี่กัน
แม่น มาเบิ่งสวนเป็นอะไร สวนของพวกเฮามาปลูกมื้อน่ะ
ครับก่อน
อ้าว ผักมันบ่ได้หดซ้ำนี่ มาหดผักกับบ่าวรุ่ง มันก็แล้วเด้อ ปลูกหมากเล่น หมากพริก กำลังติด ผักสลัด บ้านเฮา
โอ้ ตากล้องก็ได้ จับมันเที่ยงๆ นี่
มาเบิ่งสวนเบิ่งนะ ผักเป็นอะไรติดบ่ ติด โอ้ ผักชีงามอีหลี ผักชีหอมบัว พริก ต้นผักแป้น อีตูน ติดคือกัน มาหดสวนฮักแล้ว รีวิวป้าดู พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทางเมืองนอกก็ดี เบิดสุขุสุคน เข้ามาชมคลิปแม่บ่าวรุ่ง มามื้อนี้ พ้อไผแล้วลุงก็บ่อยู่ มีแต่ลุงเขยหล้าผู้เดียวอยู่เฮือน เถอะ ต้นไม้ติดคักอีหลีบาด อันนี้มันจะเป็นหยัง บ่อปลูกใบบัวบก ต้นไม้ มาวิวสวนดอกไม้ อ๋อ โธ่ หน้าบ้านหลังสีเขียวบาดนี้ งามอีหลี โอ้ น้องมอดบ่ น้องมอดมายังวะ โธ่ น้องมอดมา
แต่งตัวเต็ม
แต่งโตหล่อแท้มื้อนี้ ตั้งได้มื้อนี้
สบายดีป้าน้องนะ มาเล่นนำอ้าว
เออ
อ้าว เดียวอ่ะจ้า
<laughs> จะเอาเหงาบ่
แต่งตัวเต็มมานี่
แม่น
แม่นนะ หนาวซื่อๆ
หนาว
แม่น
แล้วเฮ็ดเฮือนนะ
ยังบ่มีเงินเฮ็ดเลย เงินค่าไว้ซื่อ
เออ
ทางเบิ่งเงินเดือนเอื้อย
เขาปะไปใช้สมันนี่นะ เขาปะไปใช้มันนี่
มันก็อยู่เฮือนนะ
ปะในเฮือนนั่นแหละ
แม่น เราไปเฮ็ดเวียกใส่เขา บอกเขาไปเฮ็ดเวียกใส่เขา จานเนาะ
เออ ใช่เลย
ลุงมาทางไหน
มาวังหนึ่งนี่ มาบ่พอไผ ลุงไปแล้วนะ บ่จักว่าลุงขึ้นมาเดินทาง เมื่อวานบ่ได้มาเด้อ วานนี่ครับ ไปเวียก
บ่มีคนอยู่เลยพี่น้องมื้อนี้อยู่ผู้เดียว
อืม โอ้ลุงอยู่ผู้เดียว
เขาน้องสลาเขาลุงเขาป้าเขาป้าเขาน้องมินนี่ไปบ้านน้องห้างหมด
อืม
ไป ผูกแขนออกกำหลานชาย
เออ
น้องลุงสุริยาพาเพลิน
<laughs> ซื้อลุงอีกแล้ว
<laughs> ชื่อลุงสุริยาพาเพลิน
อืม
ครั้งนี้ก็สิเปลี่ยนชื่อสิเพิ่มใส่บ่เปลี่ยนนะเพิ่มใส่อีกหน่อยหนึ่ง
เพิ่มใจอยู่บ่เฮ้ยลุงยัง
แม่ คือกันนั่นแหละว่ามันคือกัน
ลุงสุริยาบ่
ลุงบ้านนาบ่บัดนี้
โอ้ย มันคือแก่นแห่งงูแสะ จักสิไปทางใด
แม่นเลย
ไม่ได้ไปทางไหนดอกว่าก็ได้อยู่เฮือนเผาเฮือน
<laughs>
บ่มีไปอยู่เฮือน
หากมื้อนี้ใครกว่ามื้อวานมื้อวานยังจะว่าหนาวแท้
เออว่านี่เสียงแดดบ่มีเนาะ
แม่น
โอ้ยครึ้มมาลีรอเมื่อวานนี่พี่น้องแสงแดดก็บ่มีจักมีจนเท่าค่ำเห็นน้อยหนึงมื้อนี้เออ
แม่นเลย แม่น
แจ้งหูตาใสอีหลีมื้อนี้
ขนาดตอนเที่ยงลงไปหดสวนว่าเงิน
ยังหนาวเนาะ
<laughs> แม่นเลย
มืดอหลีวานนี่นะโอ้ยมัน
อืม
หนาวใส่บุญธาตุอีห้างบัดนี้บุญธาตุอีห้างแล้วแล้วมันก็ แดดบัดนี้
แล้วแล้วบ่
สิเบาหน่อยหนึ่ง
อืม
แล้วแล้วเด้อบุญธาตุอีห้างมันแล้วเมื่อวานนี่ติ
จะพอ
บ่
มื้อสุดท้าย
มันหนาวสานั่น
นะ
ซายัง
สาเรือใหญ่ล่มคนตายมันบาง
อยู่ไสนั่นน่ะ
เรือใหญ่ล่ม
ยังบูรณะโค้งเนาะ
อืม
เราบริจาคอยู่
อ่านบ่ได้พอเจียว
ตายจักคน เออ
เมื่อวานนี่บ่ได้เขียนตะกี้เว้น
ยังดูเพียง
เขียนแล้ว
มาเยี่ยมได้บ่เขียน
เขียนยาก บ่เขียน
อืม
คิดที่ยังจะว่าเขียนเนี่ยไปเขียนด้วยจ้ะ
เยี่ยมไปใช้สมัยน่ะ
เรียกบ้านหน่อไม้
อืม ยังมีหน่อไม้หาอยู่เนาะยามนี้
โอ้ยไปมื้อได้เป็นหมอ
อ่า
เวลาบ่
ฮะ
เวลาบ่
จักเนี่ยมายังบ่ได้
เดี๋ยวตอนเที่ยงสิไปกินน้ำ
โอ้ไปโลด
บ่มีคนอยู่เฮือนบ่มีแนวกิน
เอา
อืม
บ่เล่น อยู่ผู้เดียวมันสิมี
เจ้า
เทื่อก็บ่อยาก
เงินคือเบิดไว
แม่นล่ะ
โอ้ยเงินหมด
ในข้อความน่ะบ่ได้อยากได้ยินปานใด
เจ้าบ่มาเอ้ยวังเช้านี่
นะ
ไปเกี่ยวน้องท้องอาวโต หมอดำได้ไป
นำไปบ่
อืม ไปแต่เช้าบ่
ประมาณ7 โมงบ่หรือว่า6 โมงประมาณ6
เออ
โมงครึ่งนี่แหละ
ดำบ่ไปนะ
ป้าดเช้าลี
เออ
ดำบ่ไปนะ
ลอ
เออ
เฮิงอยู่ละมาบัดนี้
ค่ำผู้บ่จักแหละ
แม่น
บ่จักคือกัน หรือว่าตอนใดแหละ
น่าจะประมาณค่ำ
โอ้ เฮาก็อยู่พี้เบิดมื้อแล้ว เฮาก็
ตอนนี้ยังบ่ทันฮอดดอกตอนนี้
เอาตำบักหุ่งสู่กิน เห็นบักหุ่งแหละ
โอ้ย บักหุ่งมันสิอึดยังได้หมดเลย เฮาบ่อยากตำกินโลด
ทางใดลุงบ้าน
บ้านนะ <coughs> สิว่าทางเมืองจำพรบ่ อยู่เมืองจำพร
โนนหัง
ทางซุยพู้นแหละ ใกล้ๆ กันอยู่ ก็บ่ใกล้ปานใด แต่ว่าทางนั้นแหละ
คือได้ยิน
ซุยกับบ้านหนองบัวลาว บ้านใดไกลกว่ากัน
หนองบัวลาว
จักแล้ว เฮาบ่เคยไปบ้านหนองบัวลาว จักมันอยู่ไส
เฮาว่าหนองบัวลาวไกลกว่า
โอ้ย ก็ว่าอยู่
ซุยยังอยู่ในนี่
เออ บ้านหนองบัวลาว
ทางใด
โอ้ บ่จักคือกัน จักด่านเหรอ
บ่จักคือกัน
เคยไป
หนองบัวลาว
เจ้าขี่รถจักชั่วโมงซะ
ขี่รถออกตั้งแต่ 8 โมงนี่จนบ่ายโมง บ่าย 2 บ่าย 3 ฮอด
จังได้ฮอดวังหนองบัวลาวน่ะ มันก็
ออก ไกล คันมันออก แต่มันออกแต่ 7 โมงนี่ก็ประมาณบ่ายกว่า มีแต่บ่ายกับบ่าย ขี่รถเฮาเจ็บ แบบว่านั่งรถเจ็บ นั่งบ่ได้เจ็บดาก
ไปหยังล่ะจะว่าฮอดทางหนองบัวลาว
ไปผลิต
โอ้ ไปหลิ้นแก้วไก่เด้อบัดนี้นะ
ปาโต ขนาดเขางานแจกนะ ผู้สาวเต้นบึ้มบึ้ม
ปา
คนเป็นร้อยกว่าสาว ปาโต มีผงงาม
โอ้ <laughs> คือบ่มาพากันมาลุงนะจักคน
เออ ว่าสิเอามานำนี่จักคน
<laughs> เออ มีแต่ผู้งามว่าซั่น
เจอขลม
<laughs>
ยา
เจอขลมที่เจอกองมัน
เออ
บ่มีดอกนั่นน่ะ
เออ
บ่มี
มีบ่มี บ่มี
บ่ ก็แม่นเลย
สาวหลายบ่เฮ้ย
หลาย
<laughs>
งาม เต้นแต่ละบาท ป้าโตยันไปจักบาท ต้นงองดางงอง
ยันได้ปีน
โอ้ย
ยันตัวก็ฮะว้า
เปิดเพลงแดนซ์อีกแล้ว เปิดเพลงผู้เฒ่าแล้วขนาดงานแจกนะ บึ้มเงิน ป้าโลดน้ำจ้าก็บ่มี
แม่น
ไปใส่มือ
น้ำสิอาบก็บ่มีว่าซั่น อ่ะ นี่ขอลาคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บำรุงด้วยพี่น้อง
สบายดีปะลุง
แม่น